ขอบคุณค่ะ
รอดนตรีดาน่ารักมาก
ผมคิดว่าจะจุดเลย
คนใจอยู่วันสงกรานต์แล้วแม่
โอ้โห
อะไรนะ
แซวเล่นแซวเล่นเดี๋ยวเราไปรอดู
สัมภาษณ์เราก่อนสัมภาษณ์เราก่อน
แซวเล่น
ก็คือนอนตั้งแต่วันนี้เลยเตรียมตัววันที่13
ให้นอนเยอะๆไอ้ชมอย่าเอางานวันนี้ค่ะ137
แล้วจะ
จ้ะ
ดีกรี
ค่ะ วันนี้ก็เป็นproduct line ใหม่นะคะของทาง 137 Degrees นะคะ เป็น 11 กรัม High Protein Almond Milk ค่ะ ก็โปรตีนเป็นสารอาหารที่สำคัญแล้วก็จำเป็นสำหรับทุกๆคนนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะผู้หญิงวัย 40 up เนี่ยนะคะ มวลกล้ามเนื้อเราจะลดลงทุกๆปีนะคะ เพราะฉะนั้น ควรจะบริโภคโปรตีนให้เพียงพอในแต่ละวันค่ะ เพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อเอาไว้ควบคู่กับการออกกำลังกายค่ะ
พอพูดถึงอัลมอนด์แล้วหลายคนถามว่ามันเอาไปทำอะไรนอกจากกินได้ผู้ชม
อ๋อ จริงๆ ถ้าจะให้สะดวกที่สุดเลยนะ ก็คือเจาะแล้วก็ดูดเลย อันเนี้ยค่ะ ก็คือสะดวกที่สุดพกพาง่ายนะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้ไม่เสียนะคะ แล้วก็สามารถเก็บไว้โดยที่ไม่แช่ตู้เย็นได้ตั้งปีหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะเอาไป พลิกแพลงทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ผสมกับเครื่องดื่มที่ดื่มเป็นประจำก็ได้ เช่นเอาไปชงชาเขียว หรือว่าจะไปชงกาแฟก็ได้ หรือว่าจะเอาไปพลิกแพลงทำเป็นเมนู ใส่ไข่เจียว ใส่ไข่คนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะง่ายๆค่ะ
ชมเคยทำไหมไอ้เมนูแบบนั้นที่ใส่ไข่เจียวใส่ไข่คน
เคยค่ะ เพราะว่าที่บ้านมีเยอะมีเป็นลัง <laughs> เขาส่งมาให้ <laughs> ตอนก็จะใช้ค่ะ ใช่
ที่มันเป็นนมทางเลือกเลยจะมีชมเพราะว่ามัน
ใช่ค่ะ ก็ สำหรับคนที่แพ้นมวัว จริงๆชมว่าถ้าคนที่แพ้นมวัวอยู่แล้วอ่ะก็จะค่อนข้างรู้จักพวกนมทางเลือกที่เป็น plant based อยู่แล้ว แต่ว่า ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนที่แพ้นมวัว ชมก็ไม่ได้แพ้นมวัวนะคะ แต่ว่าก็คิดว่า อย่างที่เมื่อกี้พูดไปบนเวทีว่า เดี๋ยวนี้มันค่อนข้างจะมีกระแสที่ว่า ฝั่งที่เป็น plant based ก็จะบอกว่าโอ๊ยโปรตีนจากพืชดีกินพืชดี ส่วนฝั่งที่เป็น animal based มากๆอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าโอ๊ยต้องนมวัวสิต้องเนื้อสัตว์สิอะไรเงี้ยเราเป็นทางสายกลางเนาะเราก็เรียกว่า ให้สารอาหารของเราเนี่ยมาจากแหล่งอาหารที่หลากหลายทั้งจากฝั่งที่เป็นพืชแล้วก็จากฝั่งที่เป็นสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าก็จะได้ balance เพราะว่าจริงๆแล้วอะไรที่มันมากเกินไปมันก็ไม่ดีทั้งนั้นเลย
โอ้ยงั้นอย่างโปรตีนมันก็เหมาะกับผู้หญิงเลยเนาะสำหรับการดูแลสุขภาพโดยตรง
ถูกต้องก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยค่ะว่ามวลกล้ามเนื้อเรามันจะลดลงทุกๆปีเมื่อเราอายุมากขึ้นถามว่ามวลกล้ามเนื้อมันลดลงมันมีผลยังไงกับชีวิตเราเหี่ยวค่ะ นะคะ <laughs> เหี่ยวค่ะแล้วก็แก่เนาะ แล้วก็พอเราไม่มีกล้ามเนื้อมันก็คือไม่มี power ไม่มีเรี่ยวแรงเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มเคลื่อนไหวแบบ คนแก่นะคะเพราะฉะนั้นก็คือการรักษาไว้ซึ่งมวลกล้ามเนื้อทั้งการออกกำลังกายแล้วก็การบริโภคโปรตีนอย่างเพียงพอเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆค่ะ
ชมฝาก นิดนึงค่ะสำหรับ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับproduct ใหม่นะคะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสายออกกำลังกายนะคะ เป็น สายไหนก็รับประทานได้เพราะว่าอย่างที่บอกโปรตีนจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตค่ะค่ะ
ขอย้อนเหตุการณ์นิดนึงวันแผ่นดินไหว
โอเค
วิ่งจากชั้น 47
กระแสข่าวที่บอกมาต้องอุ้มน้องเกลลงมาจาก
อีกแล้ว
เออ
ชั้นหลัง
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ตามนั้นเลย
วินาทีที่ต้องอุ้มหอบหิ้วกันมา
จำเลย เออ
ตอนที่สัมผัสว่ามันเกิดเป็นเหตุมันเกิดอะไรขึ้นเราทำอะไรอยู่
ลงมา
ตอนนั้นแม่ทำอะไรอยู่
ตอนนั้น
นั่งแต่งหน้าอยู่ ค่ะนั่งแต่งหน้าอยู่ก็คือ นัดกันกับเพื่อน
ค่ะ
กับคุณพลอยแล้วก็เจ้าอูเนี่ยว่าวันนี้มันเป็นวันทำคอนเทนต์ของเรานะเดี๋ยวเราจะวางแผนว่าเราจะตะเวนทำคอนเทนต์อะไรบ้างงานลูกค้างานเรางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กำลังนั่งแต่งหน้าแล้วก็เมาส์กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว พลอยเขาก็รู้สึกก่อนแล้วเราก็ค่อยรู้สึก ทีเนี้ยพอเรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไม่อยู่ละ <laughs> นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเรารู้สึกว่ามันยกแล้วก็คือมันแบบมันไปเลยอ่ะ มันไปแบบไม่คิดอะไรเลย
แสดงว่าย่านที่พี่ชมอยู่
ไม่ตอน
รับ
ได้รับแรงสั่นสะเทือน
แรงสั่นสะเทือนเยอะเหมือนกันใช่ไหม
ชมว่าแรงสะเทือนเนี่ย ไม่เท่าไหร่แต่แรงโยก
โยก
ใช่มันเป็นอย่างเงี้ย
อย่างนี้เลย
เหวี่ยง
มันเป็นอย่างเงี้ย ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าชมเข้าใจว่าถ้าคนที่อยู่ต่ำลงมาหน่อยเขาจะได้รับเขาจะอีกแบบหนึ่งเขาจะความรู้สึกเขาจะอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ของเรามันจะเป็นแบบ
โยกา
โยกอย่างเงี้ย
คือแม่จับกำแพงสัมผัสกำแพงแล้วมันรู้สึกมันไหวเยอะหรือว่าไงคะ
คือมันรู้สึกเหมือนเราอยู่ในเรือแล้วมันแบบ
โยกไปโยกมา
อย่างเงี้ย
เออ
มันเป็นแบบนั้นอ่ะ
แล้วก็ยังแต่งตัวไม่ได้เรียบร้อยด้วยในตอนนั้น
ก็ใส่เสื้อตัวเดียว ใส่เสื้อตัวเดียวแล้วก็
<laughs>
วิ่งไปแล้วก็ออกจากห้องแต่งตัว แล้วก็ก่อนจะลงบันไดไปอีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็คือผ่านห้องทำงานตัวเองซึ่งก็
อะฮะ
มีเสื้อผ้าวางกระจัดกระจายก็ยังพอมีสติเนาะ
อืมๆๆ
หยิบกางเกงมาตัวหนึ่งค่ะก็แล้วก็ใส่แล้วก็ลงไปหาลูกข้างล่าง
วินาทีนั้นคิดไหมคะว่านี่เราอยู่ชั้น47นะมันคือสูงมากที่กับการวิ่งลงไปข้างล่าง
ใจมันไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะคือตอนนั้นมันก็รู้แค่ว่าจะออกไป
เออ
จะออกไปให้ได้แล้วก็มอง ตานะมองชั้นทุกชั้นเลยว่ามันไม่ลดสักทีวะอะไร
อ๋อ
เหมือนมอง
คือลงมาปุ๊บอ้าวทำไมยังอยู่ 20
วิ่ง 20
ไม่คือแบบชอบแบบ เหมือนกว่าจะพ้นเลข4แล้วก็เหมือนชมก็จำได้ว่าดูครั้งสุดท้ายคือ33แล้วก็เลิกดูละเพราะว่ามันท้อ
อ่า
ไม่ดูละแล้วก็แบบใส่อย่างเดียวเลย
อา
ใน part ของเด็กๆเป็นยังไงบ้างใน
ตอนนั้นคืออุ้มเกลลง
part ของเด็ก
อุ้มเกลลงมาคนเดียวเหรอฮะ
จริงๆตอนแรกอ่ะ อู๋เขาอยู่ชั้น46ใช่ไหมชมอยู่ชั้น47คือชมอ่ะเหมือนภาพมันตัดอ่ะมันเหมือนชมไม่คือคนอื่นเขาจะเห็นแบบ เห็น chandelier แกว่งเห็นด้วยนี่อันนี้ไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าเหมือนโฟกัสเราอ่ะคือเราจะไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วเราจะไปเอาลูกเราอย่างเดียวแล้วก็คือชมจำอะไรระหว่างทางอ่ะไม่ได้
เออๆๆๆ
ของชมมันเหมือนแบบจากในห้องอ่ะแล้วชมก็จำได้ว่าหยิบกางเกงแล้วชมก็ตัดภาพชมมาตัดมาที่ทางหนีไฟเลยเพราะว่าจำไม่ได้
มันแบงค์แบบว่า
มันแบงค์ใช่แล้วก็ภาพก็ตัดมาที่ทางหนีไฟแล้วก็เห็นว่าอู๋อะ อุ้มน้องอยู่แล้วก็สะพายกระเป๋าแล้วก็ถือแล็ปท็อปตัวเองเนาะ แล้วก็เราก็เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ละมันแบบทุลักทุเลแต่ว่าถามว่ารู้ไหมว่าเขาเอาอยู่เขาแข็งแรงอ่ะรู้เพราะว่าออกกำลังกายด้วยกันก็รู้ศักยภาพเขาแต่ว่าเราก็เป็นแม่
สังเกตปฏิกิริยาเก
แล้ว
ใช่
ล
ลูกเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
น้องใช่ไหมคะ
ตื่นมา
เขาก็สัมผัสได้ว่าทุกคนน่ะ
แต่คือ
panic ค่อนข้าง panic อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเขาก็ถามว่าแม่เราหนีอะไรอะไรเงี้ยหนีอะไรอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกเขาก็มีเบะจะร้องอะไรเงี้ยเหมือนกันเลยเราก็บอกว่า ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแม่พาออกไปอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นสายฟ้าพายุอยู่ด้วยกันไหมครับช่วงนี้
มาอยู่โรงเรียน
เอาว่าอยู่โรงเรียน
ใช่
เกลคนเดียว
ใช่ค่ะดีแล้วดีแล้ว
ชั้น 47 ชั้น47นี่คือแม่อุ้มลงมา กี่ชั้นนะหรือว่ายังไงอ่ะ
ก็จะมาเจอก็คือโทรมาเปลี่ยนมือกับอูตอนชั้น44
โอ้โหเปลี่ยนเร็วมากเหมือนกันนะ
ไปเลย44ก็เพราะว่าเราเห็นแล้วว่ามันทุลักทุเลมันไม่ใช่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็อุ้มอยู่ใน
อ่าอ่าอ่า
position ที่เรารู้ว่า มันเหมือนเขาอุ้มอย่างเงี้ยแล้วเหมือน
ค่ะแล้วก็ถือของ
เรารู้สึกว่ามันอุ้มไม่ถูกใจด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็เป็นแม่เรารู้สึกว่า มันต้องเป็นเราอ่ะ
ปลอดภัยอ่า
ก็จะอยู่กับแม่เขาจะรู้สึกไอ้นี่มากกว่าอะไรเงี้ย ก็วิ่งมาเรื่อยๆแล้วก็คุณน็อตซึ่ง ก่อนหน้านั้นน่ะอยู่ อาบน้ำอยู่ฟองเต็มหัวเลยอะไรเงี้ยก็คือนางก็เข้าไปใส่เสื้อผ้า
ค่ะ
แล้วก็พอเหมือนนางออกมาอีกทีอ่ะเราอ่ะไม่อยู่แล้วไปแล้วแล้วก็ พอเหมือนพอนางเดินลงมานางไม่เห็นใครนางก็กลัวว่าจะมีใครที่ตกหล่นนางก็วิ่งเช็ครอบบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เช็คก่อน ค่ะ
แล้วก็วิ่งตามลงไปนางก็มาไล่เจอเราประมาณชั้น10
ก็มาช่วยเกลไปต่อ
ใช่เขาก็บอกว่าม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 าเดี๋ยวพี่ช่วยเรารู้สึกจะถึงอยู่แล้ว แต่ว่า
ก็คือ33ชั้นที่แม่วิ่งลงมา
ใช่แต่ว่าก็เข้าใจแหละว่า เราก็ต้องให้เขาอุ้มเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้อุ้มเลยอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าใช่ไหมมาก็เลยแบบส่งต่อให้แล้วก็วิ่งกันลงมาไม่มีใครใส่รองเท้าสักคน
พอเสร็จเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วกลับไปดูบ้านไหมครับ
ชมไปดูเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะก็ไปดูเช้าวันรุ่งขึ้นเลย ก็ไม่มีอะไร
ขึ้นอันนี้ไปดูนี่ขึ้นลิฟต์ได้เลยไหมคะแม่หรือว่าเดินขึ้นไปชั้น47
ที่บ้านไม่มีความเสียหายเลย
อ๋อไม่เดินค่ะก็ใช้ลิฟต์ใช้ลิฟต์
อีก
service ค่ะใช้ลิฟต์ขนของขึ้นไปอะไรเงี้ย
พี่ชมด้วยความที่เราตั้งเป้าว่าเราอยากอยู่คอนโดมาโดยตลอดพอมันเกิดเหตุการณ์เนี้ยแผนการที่อยู่บ้าน
เปลี่ยนไปไหม
มันจะเร็วขึ้นมาจาก
ก็คือจริงๆกำลังทำบ้านก็คือมีที่แล้วแล้วก็กำลังดูเรื่องแบบเรื่องอะไรเงี้ยกันอยู่ค่ะแต่ว่าพอแผ่นดินไหวปุ๊บพ่อก็แบบว่าเร่ง
สร้างไปแล้ว
เร่ง
จะย้ายเลย
ก็ยังไม่ก็ ยังไงมันก็ต้องทำให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนนะคะแต่ว่าก็เรียกว่ามีแรงจูงใจ
มากขึ้น
มากขึ้นอยากอยู่บ้านมากขึ้น
มากขึ้นมากขึ้นค่ะแต่ว่าตอนนี้ชมก็กลับไปนอนแล้วนะตามปกติก็ ก็รู้สึกว่า ชมโอเคแล้ว ชมโอเคแล้ว แล้วก็ชีวิตมันก็ดำเนินต่อไป แล้วก็รู้สึกว่าจริง ๆ เรื่องของภัยธรรมชาติเนี่ย อยู่ที่ไหนมันก็เจอได้นะคะคือ เวลาน้ำท่วมก็บอกว่าอยู่คอนโดดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพอแผ่นดินไหวก็ว่าอยากกลับมาอยู่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จริง ๆ มัน อะไรจะเกิดมันก็เกิดอะแล้วชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปอะค่ะ ก็ นั่นแหละค่ะ
อย่างใน part ของเด็กๆเราต้องมีอธิบายหรือให้ความรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับที
คือเด็กๆอะ ชมมาสัมภาษณ์ลูก <laughs> เพราะว่าเห็นว่าเขาไม่ได้ panic มากอะไรมากคือเราย้อนกลับไปว่าวันนั้นพอเกิดเรื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยเราให้คนรถอะ ขี่มอเตอร์ไซค์อะไปรับเพราะว่าเราอะออกมาจากคอนโดกันแล้วใช่ไหม เราก็ให้คนรถอะขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับลูกออกมาจากโรงเรียน เพราะว่าถ้าเอารถไปรับลูกอะคือไม่มีทางมันไม่ถึง เพราะว่าผู้ปกครองทุกคนก็คือจะไปหาลูกใช่ไหมคะก็คนรถเขาก็อาสาว่าเดี๋ยวผมขี่มอเตอร์ไซค์ไป แล้วก็ไปเอาน้องออกมาอะไรเงี้ยก็มาเจอกันกลางถนนตรงหน้า ศูนย์สิริกิติ์อ่ะก็มาเจอกันเราก็ถามเขาว่าเขาเป็นยังไงเขาก็บอกว่าเขากลัวนิดหน่อย แต่เขาก็ไม่ได้กลัวมากอะไรเงี้ยแล้วก็ เด็กรุ่นเนี้ยไม่ต้องอธิบายมากเลย เหมือนเราถามเขาว่าแล้วพอมันเกิดอะไรอย่างเงี้ยขึ้นแล้วเขาคิดยังไงเขาบอกเขาคิดว่าแผ่นดินไหว เขาคิดว่าเพราะว่าคือแต่ว่าพอเป็นรุ่นเราอะ
บ้านหมุน
หนึ่งเราจะคิดว่าบ้านหมุนแล้วเราจะไม่มีคำเราจะเหมือนกับว่า ด้วยความที่เราอยู่มาขนาดเนี้ยแล้วในประวัติศาสตร์ประเทศไทยอะมันไม่เคยมี เราก็จะไม่มีวันคิดว่ามันใช่ แต่ว่าเด็กอะเขาไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาไม่ได้มีไอ้นี่มาก่อนว่ามันไม่มีทางเกิดที่ประเทศไทยนึกออกไหม เพราะว่าเขาอยู่มาแค่นี้แล้วเขาก็เหมือนเขาอาจจะได้ข้อมูลจาก YouTube หรือว่าจากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็รู้ว่าอย่างเงี้ยคือแผ่นดินไหวแต่เราอะเหมือนเราอะปักใจเชื่อไงว่า มันไม่มีทางมันไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ย้อนกลับไปที่บอกว่าต้องเร่งเรื่องของการแบบสร้างบ้านนะคะก่อนหน้านี้คือแผนมันคือเข้าอยู่เมื่อไหร่
อ๋อจริง ๆ ก็คือประเมินไว้ว่าน่าจะไม่ คือคุณน็อตแกประเมินไว้ว่าไม่เกิน3 ปี จากวันนี้พอดีว่าเราก็เพิ่งได้ที่ที่เรา happy อะไรเงี้ยเพราะว่าที่ที่หากันก็หาเป็นปีเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็จนได้ที่ที่ทุกคนแบบ happy ชอบอะไรเงี้ยค่ะก็ เนี่ยแหละค่ะก็กำลังเร่งเร่งทำแบบค่ะ
แปลว่าต้องเร็วกว่า3 ปีไหมคะหลังจากนี้
คือชมมาเป็นคนที่แบบทั้งชีวิตอะทำการก่อสร้างมา หมายถึงว่าเวลาอะไรที่ต้องเกี่ยวกับการก่อสร้าง มัน delay อยู่แล้ว <laughs> ก็เลยไม่ได้อยากจะแบบว่าโอ๊ยเดี๋ยว3 ปีอยู่เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณน็อตเขาแบบเขา positive มากเขาว่าเขาทำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้อะไร เพราะว่า บ้านชมทุกหลังที่ทำมาคอนโดทุกที่ที่แต่งมาที่อะไรมาก็คือแบบ delay เป็นปีตลอดอะไรเงี้ยก็เลย ไม่เป็นไรทำให้ดีทำไปที่นี่ก็อยู่ได้แล้วก็ยังอยู่ได้ก็ยัง happy อยู่อะไรเงี้ย ค่ะ
ขออีกเรื่องหนึ่งค่ะแม่คือก่อนหน้านี้โซเชียลมีการพูดถึงประเด็นที่ว่าเด็กม.5 ไปถามกับคนที่ว่าไม่รู้จักแม่ชม
อ๋อจ้ะ ค่ะ
<laughs> ใครคือชมคนผู้หญิงคนเสื้อม่วงคนนี้คือใครนะอะไรอย่างเงี้ยแม่ได้เห็นข่าวแล้วไหมฮะ
อ่าฮะ เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีนะไม่เรียกป้า
อ๋อ
ก็ยังเรียกพี่
ยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเจอโดนเรียกอย่างนั้นเนาะ
เออ
อะไรนะคะ
ยังไม่เคยเจอโดนเรียกอะไรอย่างนั้นเนาะ
ก็ยังไม่เขาไม่รู้จักเราเขายังเรียกเราพี่อ่ะ
เออตัวหน้าตาเหมือนคุณครูเขาเลย
แต่ใน part ของแม่ชมรู้สึกไงว่าลูกเรา mass ทุกพื้นที่เขาบอกว่ารู้จักแอบิเกลแต่ไม่คิดว่าชมพู่จะถูกแม่แอบิเกล
แต่ว่าเขารู้จักเจ๊เกลกัน
รู้สึกไงกับลูกเรา mass ทั่วประเทศแล้ว
ก็ตามนั้นเลยค่ะก็ดีใจค่ะมีคนรักน้องก็ดีใจค่ะ
พอแบบว่าคนบอกว่าไม่รู้จักชมพู่แบบแล้วก็มีคนมาถกอีกว่าชมพู่อารยาไงไม่รู้จักเขาจริงๆหรอแล้วก็เอาผลงานมาให้ดู
อะไรเงี้ย เลยาวงศ์เสวต
อะไรแบบนี้
นะค่ะ
ผมเพิ่งจบไปนะ
มันเป็นยังไงบ้างแม่กับยุคสมัยเองที่แบบมันเปลี่ยนไปจริงๆ
ก็ตามนั้นเลยอะค่ะก็ มันก็เปลี่ยนไปจริงๆเนาะก็เดี๋ยวนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ สิ่งเร้าไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอะดาราหรือว่าสื่อหรือว่าอะไรเงี้ยมันมี หลากหลายอะ ถูกไหมคะเมื่อก่อนก็ยุคของเราก็คือละครก็คือ357แค่นั้นถูกไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ มันมีอะไรให้คนเลือกเสพตามความชอบตามกลุ่มตามอะไรของเขามากขึ้นมันก็ เป็นไปตามยุคตามสมัย
คิดไหมครับว่ามันจะเร็วขนาดนี้เหมือนกันกับเรื่องของ generation ที่แบบเฮ้ยคนมันหมดยุคเราแล้วจริงๆหรือว่ายังไงคนไม่รู้จักเราแล้วกับเด็กม.5 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ซีเรียส ค่ะไม่ได้ซีเรียส <laughs> เออค่ะ
มันได้เข้าไปเช็คคอมเมนต์บ้างไหมแม่ว่าแบบว่ามันเป็นยังไงบ้างนะกับคนที่เขาพูดถึงเราในแง่นี้
เช็คคอมเมนต์ไหมเหรอคะคือชมก็เห็นชมเห็นที่เป็นแบบเหมือนพวกเพจพวกอะไรอย่างเงี้ยเอาไปลงอะค่ะ
อะฮะๆ
ก็ตามนั้นก็แค่นั้นแต่ว่า ไม่ได้ไปแบบว่าล่าแม่มดหรือว่าไม่ได้ไปแบบว่า คือไม่ ไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้นใช
พอมีความเข้าใจ
่ ใช่เพราะว่าอย่างลูกอย่าง let's say ว่าอย่างลูกชมไปโรงเรียนอย่างเงี้ยชมไปส่งลูกไปอะไรอย่างเงี้ยพวกเด็กๆที่เขาเป็นเพื่อนลูกชมอะเขาก็ไม่ได้รู้ว่าชมเป็นใคร เขาก็ไม่ได้รู้ว่า แม่สายฟ้าพายุเป็นดารานะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้รู้มันก็เป็นโลกของเด็กเขาไปแล้วอ่ะ ค่ะ ก็เหมือนบางทีเราก็ไม่รู้จัก ตัวละครในโลกของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ย ค่ะ
มาเรื่อง art toy นิดนึง
จ้ะ
มีกระแสข่าวว่าเดี๋ยวจะมีเวอร์2แล้วสำหรับ art toy ของเกล
มีอีกแล้วเหรอ
คุณบอกเขาบอกเขาออกปากว่าอยากจะทำ
ไม่บอกว่าวันนั้นที่ไปออกแฉบอกว่ายังไงคนที่ทำให้จะทำให้อีก
จิ๊บบอกจะทำให้อีกเหรอ ไม่รู้
จะมีจริงจะมีจริงๆใช่ไหมแฟนๆเขาเผื่อแบบเตรียมเงินรอไว้ซื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ เออก็เป็นเรื่องของอนาคตเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้เออค่ะ
ตอนนี้นางสงกรานต์เขาเตรียมตัวไปถึงขั้นไหนแล้วครับแม่ชม
สงกรานต์
นางสงกรานต์เหรอคะก็ เดี๋ยวจะ fitting เนี่ยวันสองวันเนี่ยค่ะก็จะ fitting แล้วค่ะ
ต้องขี่อะไรไหมปีนี้
ส่งอะไรไหมครับ
เออชมยังไม่รู้เลยว่าต้องนั่งซะ
ช้าง จริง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 ๆเรากังวลไหมด้วยความที่ชุดมันต้องมี prop เยอะ
ก็จริงๆก็แอบกังวลก็คือเหมือนแจ้งไปทาง เหมือนจะเป็นอาจารย์อะเนาะที่เขาทำพวกชุดอะไรอย่างเงี้ยก็มีแจ้งไปเหมือนกันว่า ของน้องถ้าแบบ คือเทคนิคอะไรมันต้องไม่เหมือนผู้ใหญ่นะจะมานั่งผูกผ้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องค่อนข้างจะแบบสำเร็จมาแล้วก็พวกเนื้อผ้าอะไรเงี้ยคือถ้าคันน่ะเด็กเขาจะไม่ให้ความร่วมมือเขาไม่เด็กมันไม่ทนน่ะมันไม่เหมือนผู้ใหญ่ค่ะอืม
นี่น่าจะเป็นนางสงกรานต์ที่เด็กที่สุดเหมือนกันอายุน้อยที่สุดน้อยที่สุด
<laughs> ไหมใช่ไหมน่าจะใช่3 ขวบค่ะ
อ่า
ค่ะ
เจ๊เข้าใจไหมคะว่านางสงกรานต์คืออะไรเนี่ยบอกอธิบาย
ยังร้องลอยกระทงอยู่เลยเนี่ย <laughs> เข้าใจเหมือนกัน
แต่
ก็เลยแบบว่า
จะร้องลอยกระทงในวันสงกรานต์
ยังร้องลอยกระทงอยู่ก็เออยังแยกไม่ค่อยออก
เออ
เดี๋ยวต้องบีบดีๆ
อ่า
ค่ะ
โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณ
จ้า จ้าขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณค่ะ ศึกษาพบกัน
เขา ลอยกระทงเหรอ